วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับ อันนี้ผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ผมก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะ แล้วก็มีประสบการณ์เกือบตายเพราะว่าขาดน้ำด้วยนะครับ นี่โชคดีที่ว่าเจอผลไม้ครับ แล้วก็มันกินก็เพิ่มน้ำตั้ง2หลอดแน่ นะครับ เดี๋ยวจี้ดูดิ อ๋อ1หลอด1หลอดนะแต่ว่าน่าจะกินไป 2-3 ผลนะครับ ก็เลยเพิ่มมาเยอะเลย นี่ครับเลือดลดไป2ขีดด้วย เพราะอาการขาดน้ำ เกือบตายแล้วไหมนะครับ นะครับผมก็ได้เล่นมาสักพักแล้วก็เลยไม่ได้อัดเอาไว้ช่วงที่ว่ากำลังสร้างบ้านนะครับ อันนั้นต้องขออภัยด้วยพอดีกำลังติดลมครับผมกำลังติดลม ติดมันเลย งั้นก็กลับบ้านก่อนเลยแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็พายนู่นนะครับบ้านอยู่อีกเกาะหนึ่ง เกมมีอัปเดตเยอะพอสมควรเลยนะครับทำให้เล่นแล้วงง นะครับอย่างเชือกเนี่ยก็ต้องคราฟนะครับจากใบยักษ์ค่านะครับก็ต้องคราฟอีก ส่วนอะไรอีกนะ ส่วนไอ้พวกเหล็กนี้ก็เอาไปใช้ในการสร้างบ้านนะครับซึ่งผมยังสร้างยังไม่เป็นนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีค้อนก่อนแน่ๆเลย นะครับ โอเคเราไปที่เรือก่อนดีกว่า นี่ครับมีกล้องหนึ่ง <laughs> นี่ครับพายแบบใหม่แล้วนะครับก็คือใช้มือพายแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีไม้พายก็ได้ไม่งอเฟ้ย ตรงนี้เราค้นแล้วครับก็เจอกล้องนี่แหละกล้องหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่ค้นครับแล้วก็ตรงนู้นด้วย นู่นนะเห็นหัวโผล่มาฮะ แล้วก็ไอเกมนี้ตอนนี้ของผมมันบั๊กนะครับก็คือ เฉพาะตอนนี้นะมันก็คือมันสามารถดำน้ำแล้วก็มองเห็นในที่ไกลๆได้มันบั๊กโคตรจะสุดยอดเลยครับเดี๋ยวลองดูดิว่าบั๊กหายยัง ยังไม่หายครับนู่นนะ <laughs> เห็นได้ไกลโคตร เอ้ยเดี๋ยว เครื่องไอ้นี้ครับ ผมมีครบแล้วนะครับขาดก็แต่ ยางนะครับ เฮ้ยมีน้ำหนักมันหนักเกินด้วยนี่ว่า ชิบหายแล้วของก็เต็มแล้วด้วยตอนนี้ แล้วก็ผลไม้ผมก็ยังไม่อยากกินก่อนนะครับเพราะว่าผมกะเอาให้แบบหิวจริงๆนะครับถึงจะค่อยกิน เฮ้ยเห็นอะไรเขียวๆด้วยอ่ะ เมื่อกี้แวบๆต้องพายเรือไปแล้ว อยากรู้ต้องพาย งั้นก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เก็บไปก่อนนะครับมันหนัก ไปเลยเรือจะจมแลไม่จมแลแล้ว ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วครับมันเริ่มเพลียนะครับ อันหลังสุดเนี่ยก็คือเริ่มก็คืออาการเพลีย ส่วนอาหารนี่ยังไม่ต้องห่วงครับเต็มหลอดเลย ที่ห่วงก็คือน้ำ <laughs> นะเพราะว่าตอนนี้ยังมีน้อยอยู่เลยถึงจะพอถูไถได้แล้วนะครับตอนนี้มีมะพร้าวด้วยอันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับก็จะมีเครื่องบินจมน้ำอยู่ด้วย นะโอเคขึ้น จะถือไปทำไมถือมีดสี่เผื่อเจอไอ้จอร์ด ดำน้ำ นู่นไกลๆเลยรู้สึกว่าจะมาผิดลำ งั้นก็คนลำนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห บั๊กอย่างนี้อาจจะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห บั๊กงี้เลยเหรอ ทะลุมาเฉยเลย เฮ้ยมาเชเต้เก็บไว้ เครื่องยนต์ มีตั้ง2เครื่อง ชิบไก่แล้วไม่พอครับ อันนี้ต้องทิ้งแล้วแหละมันเป็นอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้อาหารเราไม่ห่วงครับเรามีเพียบ กินก่อนแล้วกันสักอัน ขอบคุณนะ นี่กิน นั่นเสียงกินอ่ะนั่น โอเคเดี๋ยวเริ่มหิวแล้วหิวน้ำกินก่อน โอเค เพิ่มน้ำมันนิดหน่อยไม่เป็นไร เก็บอันนี้ไปครับ ส่วนด้านล่างนี่จะมีกล่องอยู่อีกหนึ่งกล่องด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย ซึ่งโคตรจะเสียดายเมื่อกี้มันบั๊ก แต่ถ้าเราทำบั๊กเมื่อกี้มันเข้าไปได้นี่หว่า นี่ครับลองก้มๆแต่ผมกลัวว่าบั๊กแล้วมันออกมาไม่ได้เนี่ยดิ รับรองชิปไก่แน่นอนนะครับ ต้องรีบไปค้นก่อนที่มันจะค่ำนะเพราะไม่งั้นมันจะลำบากมาก โอเค ไปต่อครับตรงนู้นเหลือที่จมน้ำอยู่ ฝั่งนี้ใช่เปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะฝั่งนี้ครับ ไปก่อนไปก่อน รีบๆเลย มืดมันจะลำบากนะครับลำบากโคตรๆแถมต้องกลับไปนอนด้วยเนี่ยเพลีย I am a player ไหนวะ ประมาณตรงนี้หรือเปล่า โอเครีบลงถือไฟแช็กด้วยจุด บุ๊บ ไหนวะ อยู่ไหน เรือ โอ้โหโคตรหลอนขึ้นก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่อะไรหรอกครับมันหลอน ผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวหลงเกาะอีกต่างหาก ส่วนระหว่างพายนี่คงแทบจะหลับได้เลยนะครับเดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกัน ตัดชึบ โอ้ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะจริงๆครับ คือโอ้โหโคตรนานอ้าวลุก ลุกเดี๋ยวให้ โอเค โอ้ยมืด ไฟแช็กแป๊บ นี่โอเค นากามันเห็น smooth มากขึ้นแล้ว นี่ครับ แคมไฟ เดี๋ยวรู้สึกไฟจะมอดแล้วใช่ป่ะเนี่ย ไอ้ปู ว่าแต่เพิ่มฟืนนี่ต้องเอาไม้ยัดใส่เข้าไปหรือเปล่า เอาไม้ใส่เข้าไป ใช่จริงด้วยครับ โอเคก็จุด โอ้ยกระตุกเลยครับ frame rate นี่ต่ำเลยตกเลยครับร่วงตอนที่ไม่กดอัดคลิปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ตกนะแต่พอกดอัดคลิปแล้วก็ไปตรงที่กลุ่มควันนี่ตกเลยผมโอ้ย นี่แน่ เต็มหน้าเลยอันนี้ด้วยเหล็กนี่ครับเก็บสะสมไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เฮ้ยอย่าไปไกลมากขี้เกียจตามไปเก็บ กระจายซะงั้น นะลาก กองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปค่อยได้ค้อนก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำ เดี๋ยวเริ่มหิวน้ำอีกแล้ว แล้วก็โคตรง่วงด้วยกินก่อน ตี3ลูกซ้อน น้ำเต็มเปี่ยม เดี๋ยวเราต้องจัดนี่ด้วยวางแผนนะครับจะไปต้องทำให้ตัวว่างที่สุด ผ้าก๊อซเอาไปทำไมเยอะแยะเฮ้ยเดี๋ยวนะครับเป็นเบนเดดได้เลยนี่ว่า ตอนนี้เลือดก็ลดอยู่แล้วนะครับ นี่ คาบซะ เอามาเพิ่มเลือดหน่อยครับ มาเพิ่มไม่ได้อ๋อเอาไว้เวลาโดนฉลามกัดเฉยๆนะครับเราติดค่าเลือดไหลประมาณนั้นนะครับ ส่วนหอกคงไม่จำเป็นนะครับเพราะเรา <laughs> มีครบเซต มอร์ฟีนก็เอาไปก็ดีแล้วแหละนะครับเผื่อว่าขาหักรับรองได้เดินไปลากยาวจนถึงบ้านแน่ๆ เชือกก็ไม่เอาไปครับ ส่วนนี้ อาหารก็ไม่ต้องเอาครับนี่ เพราะอันนี้คืออาหารแล้วก็น้ำในเวลาเดียวกันครับ ตรงนี้รู้สึกจำได้ว่ามีต้นผลไม้อยู่นะ ต้นอยู่ไหนวะเป็นต้นเล็กๆเห็นอยู่ไม่กี่ต้นนะครับแต่ก็นี่ไง อันนี้ ต้นมันไม่เอา ไม่ ไม่เอาผลไม้ไม่มีเลยครับเวรกรรมแล้ว แต่ว่า เริ่มเพลียสุดๆแล้ว3หลอดแล้วต้องไปนอนก่อน ไม่แน่มันอาจจะเพลียจนแบบ <laughs> วิ่งไม่รอด นะครับ จนวิ่งไม่รอดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็ซวย นี่อ่ะ sleep แล้วก็ save เลยด้วยนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บก่อนนอนก่อนแล้วก็ค่อย save ไฟมอดอีกแล้ว น้ำนี่มันก็ไม่เดือดสักทีนะผมตักมาจากทะเลผมว่ามันคงจะไม่มีทางเดือดแล้วแหละ นี่ <laughs> ไม่ดิมันระเหยหมดแล้ว เอ้ยหรือเปล่า ใช่มันระเหยหมดแล้วครับ นี่ครับที่กรองน้ำ รอวันฝนตกครับ โอเค ดูหน่อยดิ โอ้โหเริ่มหิวน้ำอีกแล้วอะไรวะ เพิ่งแดกเอ้ยเพิ่งดื่มไปเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวเราต้อง save ก่อน save ก่อน กันลืมครับ save แล้วนี่ครับดูเลยครับเครื่องยนต์พร้อมหมดแล้วเนี่ย ขาดก็แต่ยางครับที่เอามาสร้างเป็นเรือก็คือมันต้องทำ3ขั้นไงครับ3ขั้นตอนผมคิดว่านะ ก็คือสร้างอันนี้สร้างยางแล้วก็สร้างไม้แล้วก็สร้าง ใบอะไรนะ ใบต้านลมเหรอใบโต้ลมใบบลาบลาบลาช่างมันเถอะเนี่ยครับมันต้องสร้างทั้ง3อย่างเลยนะครับ มันถึงจะกลายเป็นเรือลำลำนึงอะในความคิดผมนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่ตัวห่านเลยร้องเนี่ย ร้องโคตรน่าเกลียด <laughs> มันร้องเงี้ย ร้องเหมือนจะขาดใจตาย เป็นไรครับ ไม่เคยเจอเสียบใช่ไหม แน่นๆมีร้องท้าทาย ผมว่าขวานเอ้ยขวานน่ะ ก็ไม่ต้องเอาไปเนอะ มันเกะกะเพราะว่าเรามีมาเชเต้อยู่แล้ว แถมเราไม่ได้จะไปตัดต้นไม้ด้วยเราจะไปหาอาหารโดยเฉพาะน้ำครับตอนนี้ เมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีจะได้น้ำในถัง แล้วก็ต้องหาถังด้วยครับตอนนี้ถังโคตรขาดแคลน มีอยู่ถังเดียวเองครับตอนนี้ ไม่มีต้นผลไม้เลยเว้ย บนเกาะนี้เอ้ยอันนี้หรือเปล่านี่ใช่เปล่า อันนี้ไม่ใช่ครับ มันไม่มีอะเกาะนี้ แถมโคโคนัทก็ไม่มีเลยด้วยครับแม่โคโคนัทผู้สร้างอังกฤษ ลูกมะพร้าวนะครับก็ไม่มีเลยครับผมเก็บไปหมดแล้วมันก็เลยโคตรจะขาดแคลนน้ำ ต้องไปหาเกาะนู้นแล้วแหละ เฮ้ยกล้องลืมเอาออก มันใช้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันอาจจะยังบั๊กอยู่นี่ครับคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาแล้วมันก็ไม่ซูมเข้าซูมออกให้ ยกเว้นทิ้งได้นะครับทิ้งได้ <laughs> ทิ้งได้ โอเคลากเรือไปฝั่งนู้นก่อนเราจะไปเกาะเฮ้ยเดี๋ยวเกาะไหนใกล้สุด เกาะนู้นแล้วกันมันมีทั้งสองเกาะติดๆกันเลยอยู่ใกล้ๆด้วย น่าจะ ได้ทั้งสองเกาะ ว่ายไปก่อนนะครับ เฮ้ยมันยังบั๊กอยู่หรือเปล่า บั๊กเห็นใต้ท้องทะเลอะไรเงี้ยเห็นแบบไกลๆ จะได้หาเรือด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาชีพหายแล้วมันครอบหัวตัวแล้ว ไม่ ไม่ โอเคดำดูก่อนนะครับ เงี้ยยังบั๊กอยู่ดีเบย โอเคขึ้นก่อน แล้วก็การดำน้ำนะครับรู้สึกว่าจะลดช้าลงด้วยนะครับเอ้ยจะลดไวลงด้วยก็คือดำได้แป๊บเดียวเองนะครับก็เหมือนปลาขาดอากาศแล้ว นะครับดิ้นพล่านๆเลย เนี่ยครับดูเนี่ย ผมว่าใช้เวลาวันนี้ทั้งวันนี่คงจะกว่าจะถึงเกาะนะ เอ้ยเริ่มหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวรอให้สัก เอ้ยเดี๋ยวรอให้ไปถึงเกาะก่อนดีกว่าแล้วค่อยดื่มครับ เพราะว่า เราต้องประหยัดสุดๆเลยนะครับน้ำนี่ หายากยาก วายไป ซึ่งขวดน้ำนี่ก็หายากเหมือนกันนะครับ ขวดน้ำ เดี๋ยวหยุดก่อนดำน้ำดูเพื่อเจอเรือ เย็ด เจอแล้วครับใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์นะครับ ขอหน่อยแล้วกัน พอตอนนี้ก็เริ่มจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว นี่ไงตรงนี้จุดเรือ เรือจมน้ำครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีลอกคลื่นที่มันแปลกๆอยู่นะครับ สังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเกิดคนไม่รู้นะครับ นี่ โอ้โหโคตรลึก เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะขึ้นไป หายใจทันหรือเปล่าวะ โอ้โหเดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตรงนี้มันน่าจะมีกล่อง มันน่าจะมีกล่องขึ้นก่อน ไวโคตรช้าตาเหลือกแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย เลือดไม่ลดบุญชิบหาย โอ้ย ฮะสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรอีกก็ไม่ดำแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ขาวสักที ตรงนี้มีรูครับเข้าไปได้ รีบเข้ารีบค้นเลย ชวบโคตรมืดมีตู้เปิดเจอค้อนว้าวอยากได้มากกับกล้อง อุ๊บ จะตายแล้ว อุ้ยตาเหลือกแล้วตาเหลือกแล้ว ตาเหลือกแล้ว อือหือสั่นสถาน โอ้โหลดไป2หลอด น้ำลึกจะไม่ลงไปอีกแล้วแต่ว่าได้ค้อนมาแล้วครับ โอ้นี่แหละที่อยากได้ ไปต่อ <laughs> ต่อ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่มันอะไร หอประภาคารนี่หว่า เชดโดไปค้นสักกันหน่อย เอ้ยเดี๋ยวนะ หอประภาคารนี้รู้สึก จะค้นแล้วนี่หว่า เพราะว่าผมจำได้ว่าผมได้ไออาหารกระป๋องอะมาจากหอประภาคารนี้แหละครับ ดำดูหน่อยดิ เผื่อมีอะไรเอ้ยมีเรือตรงนั้น ได้ยังไง เอ้ยเดี๋ยว ต้องขึ้นทางนี้ โอ้โห เป็นโมชั่นที่สวยมากนะครับ หรือเปล่าวะ โอเค ขึ้น ถึงแล้ว ขอให้คุ้มกับค่าเหนื่อยหน่อยเถอะ แต่นี่ท่าทางแล้วลำบากแฮะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคไม่ล่วงแฮะ เช็คหน่อยครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าเรามาค้นแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเปิดกล่องแล้วมันไม่เจออะไรเนี่ยก็มาค้นแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเปิดกล่องแล้วยังเจอก็แสดงว่ายังไม่มาค้น นะครับเพราะว่าบังเอิญผมก็จำไม่ได้ด้วยดี เงบเงบ เฮ้ยมีกล่องยังไม่เปิดด้วย <gasps> ตีนกบ โอ้ย โคตรอยากได้มันน่าจะว่ายน้ำไวขึ้นนะครับดี จะได้ไม่ต้อง <laughs> ทรหด อ้าว เดี๋ยวนี่เองติดโรคแล้วเหรอ มันเป็นโรคแล้วเหรอ ใจเย็นนะพี่อย่าเพิ่งตายอุตส่าห์เจอของดีถ้าเกิดเองตายนี่แขนนะเฮ้ยแขน เฮ้ยเดี๋ยวนั้นกล่องหรือเปล่า อ๋อแผ่นเหล็ก นึกว่ากล่อง ตรงนี้ตู้ อ๋อตรงนั้นตู้เปิดไม่ได้เฮ้ยตรงนี้ตู้เปิดไปแล้ว แต่ของยังไม่ถูกเก็บเพราะของมันกากๆทั้งนั้นเลย ผมว่าผมน่าจะมาค้นแล้วนะครับแต่ว่าผมพลาดดินกบไปก็แค่นั้นแหละ นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าชั้นบนจะไม่มีอะไรนะครับในทั้ง3อันเนี่ย นะครับยกเว้นหลังนั้นนะครับที่ว่าผมไม่ได้ขึ้นชั้นบนสุดไป น่าจะอย่างนั้น อันนี้ใช่ป่ะที่เรายังไม่ได้ค้นโอเคไปต่อครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค้นให้หมดไปเลย เดี๋ยวน้ำค่อยดื่มครับรอให้มันเป็นศูนย์ก่อนนี่ไง ค้นไปแล้ว อย่างน้อยก็โชคดีนะครับที่เราย้อนกลับมาแล้วก็เจอตีนกบ นี่ก็ค้นไปแล้วด้วยนี่ไง ไอ้นี่ water แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เองอยู่ได้นะ เสียวๆเว้ยกินเลยแล้วกัน เงื้อ ผ่า ตี เอาเป็นว่าเราไปเกาะนู้นก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเกาะนี้รู้สึกแล้วท่าทางจะลำบากในการเดินทาง เฮ้ยทางลงอ๋อนี่ไงเกือบกระโดดลงไปแล้วไหมล่ะ ลงทีนี้ตุ๊บมีขาหักเอ้ยไม่ดีมีตายแน่นอนเลือดเหลือ3หลอดด้วย ต่อให้เทพยังไงก็ตายครับ โอ้โหแสงอาทิตย์สวยเนี่ย โอ้ สวยงาม เหมาะแก่การถ่ายรูปแบบ สักแชะนะ แชะโอเคถ่ายไปแล้วไปกลับ บ้านเราไม่ใช่ดีไปเกาะอื่นก่อนดีกว่าไปหาน้ำก่อนตอนนี้น้ำหมดแล้ว ไม่ว่าจะที่ไหนเฮ้ยกระโดดลงงี้เลย เอ้ย เฮ้ยมันเริ่ม โอ้โหสมจริงแล้วเหรอ คือ มันเป็นแรงดันน้ำครับถ้าเกิดเราลงน้ำเนี่ยนะครับมันจะเจ็บไงครับก็คือถ้าเราโดดจากที่สูงลงน้ำนี่สมจริงป่านนี้แล้วเหรอ อะไรวะกล้วยบด หัวเผือกจริงๆ โอ้โหเหลือ2หลอดแล้ว โชคดีที่บ้านมีแอนตี้ไบโอติก เบนเดดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยมันช่วยแค่รักษากันเวลาเลือดไหลเฉยๆนะครับแต่ว่าที่ช่วยจริงๆนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นอาหารมั้งจำพวกเนื้อ ซึ่งเนื้อฉลามนะครับ <laughs> เนื้อฉลามจะให้ตูไปล่าฉลามเหรอ อย่าสมจริงขนาดที่มันมากัดแล้วเรือยางรั่วนะตูเลิกเล่นเลยแหละ <laughs> เลิกเล่นจริงๆครับ คือถ้าเกิดมันจะสมจริงขนาดนั้นเองไปสร้างหนังเถอะ นะมึงไม่ต้องมาสร้างเกมแล้ว เฮ้ยเกาะนี้ก็ใหญ่พอตัวอยู่นะ ดีครับดีดี ไอ้หลาม อย่าพึ่งไว้แหละจะถึงแล้วเนี่ย ตรงนั้นมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่ครับก็คือเป็นฟองน้ำเล็กๆนี่ไงรู้สึกจะเป็นโรคด้วยเรา ตายเลี้ยวตายเลี้ยว ตรงนี้มีแอ่งน้ำเล็กก็แสดงว่าด้านใต้นี้จะมีเรืออยู่ครับ แต่ <laughs> สถานการณ์ฉลามจี้หลังอย่างนี้ผมไม่ดำไปแน่นอนครับไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ นี่ไอละจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว อย่าเพิ่งตายที่บ้านมียาเพียบมีทั้งวิตามินซีแอนตี้ไบโอติก ครบอ่ะเอ็งอย่าเพิ่งมาตายงงๆในนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรครับ คือบางทีผมก็สงสัยนะว่าตู้นี้มันมีไว้ทำไมครับ ไอ้รู้มันมีไว้หลบฝน หรือเปล่า โคโคนัทมีบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ฮึบ ไม่อยากปีนขึ้นไปดูด้วยครับมันปีนช้าแล้วก็เสียเวลาโคตรๆงั้นตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ต้องหาต้นผลไม้ครับสักต้นสองต้นก็ยังดีเนี่ย ต้นอะไรก็ได้ ขอข้าดื่มด่ำกับมันหน่อย โอ้ตรงนี้แทบไม่มี ตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นน่าจะมีบ้าง นะมันป่าเยอะครับ น่าจะมี <laughs> ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตายอุตส่าห์เล่นเองมาตั้ง 3-4 วันแล้วเนี่ย คือเองตายกูมีโกรธนะเว้ยมีโกรธ โกรธชาตินี้ยันชาติหน้า ไม่มี หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ ไม่ใช่ว่าโดนนกจิกตายได้ด้วยนะ รับรองไม่หาแน่ ไม่หาแน่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีต้นที่มันโอ้โหเหมือนงูเลยอะ เฮ้ยขนลุก อ่ะยกปีนต้นนี้สักต้นเผื่อเจอ แจ็คพอต มีไหม มีไหมไม่มีปีนลงก็ได้ ปีนใจะเย็นนะเองป่วยอยู่ด้วย ปึ๊บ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  ไม่น่ารอดครับ RIP ล่วงหน้า แหมคนเรายังไม่สิ้นหวัง โอ้ยเริ่มเหนื่อยครับเอาไว้ผมจะเล่นนอกรอบแล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับเกม Stranded Deep เนี่ย part นี้เนี่ย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ